มีเรื่องสิมาเว้าสู่ฟัง เป็นพ่อค้าแม่ค้าขายของน่ะ ลูกค้าสแกนน่ะ บางคนเขาก็สแกนเงินบ่เข้าแหน่หยังแหน่ นี่ก็ลำบากใจพอแล้วนะ ยังสิมาย้านเขา เขาเรียกอะไร อายัดบัญชีเหรอ ล่าสุดเมื่อเช้านี้จ้า มีโทรศัพท์โทรเข้ามาบอกว่า จะอายัดบัญชีของคุณ ติ๊ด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  ก็คือตัวฉันนี่ล่ะ ให้ติดต่อทางธนาคาร เพื่อจะเช็คแล้วก็ยับยั้งการอายัดบัญชี เอา ก็เลยถามว่าบัญชีใด เขาก็บอกว่าบัญชีที่ใช้ในการค้าขาย รู้พร้อมเด้ว่าเฮาขายของ แต่ว่าหากรู้บ่เบิดดอก ถ้ารู้เบิดน่ะ เธอบ่โทรมาดอกว่าอายัดบัญชีฉันน่ะ เพราะฉันบ่มีบัญชี เธอ มีบัญชีออมสินอันเดียว อายัดก็อายัดไปโลด เป็นหนี้อยู่ 50,000 นั่น เงินในบัญชีก็บ่มี แล้วโอนเข้าโอนออกก็โอนเป็นชื่อผัวเบิดจ้า เฮ้ย ก็จั่งแม่นตั๋วกูคักเนาะสู ตั๋วถืกก็ตั๋วถืกคนคัก อายัดไปติล่ะ มีออมสินอันเดียว เป็นหนี้พร้อม 50,000 อายัดกูไปแล้ว ใช้หนี้ให้กูพร้อมเด้อ